วันนี้เราจะมา เล่น Minecraft กันนะครับ อืม เจอเข้า เราข้ามตรงนี้ไปเลยนะ รู้ต้นไม้เยอะด้วย ตรงนี้ต้นไม้เยอะ น่าสนใจดีแฮะ ก่อนอื่นเริ่มแรกเราก็ต้องตัดไม้ คลิปนี้คือสร้างบ้านให้ได้ เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือจะสร้างบ้านให้ได้ ตัดไม้ได้แล้ว <coughs> ตัดไม้ได้หมดแล้ว อืมได้ไม้สติ๊กมาด้วย น่าสนใจดี วันนี้ง่วงนอนมากเลย ทำดึก จะทำคลิปดึก ไม่เตรียมพร้อมเอาลงเลย ฮะ What what ฮะฮะ มาจากไหน เอ็งอยู่ในทะเลทรายไม่ใช่เหรอ มาในไบโอมนี้ได้ไง ลืมรับของ อืม เราก็เริ่มเกมแรกมาสองนาทีแล้ว ภาพไปตอนถึงตอนสร้างบ้านนั้นกัน นี่เราเจอของดีทุกคน อย่างนี้ ดีจัง แต่ก็ไม่เห็นหมู่บ้านเลยแฮะ หมู่บ้านอยู่ไหนกันเนี่ย